แทบจะซัดกันบนเวทีเผชิญหน้าเดือดซุปเปอร์เล็กปะทะแฮกเกอร์ตี้โอ้โหมีทักทายเอาหัวไถกันด้วยนะฮะบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยยังไม่ชกกันก็เดือดแล้วถ้าชกกันเนี่ยจะเดือดแค่ไหนนะฮะโอ้โหต่างคนก็ต่างมั่นใจนะครับว่าตัวเองจะไม่แพ้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันในศึกวันลุมพินีครั้งที่ เจ็ดสิบสอง เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะโดยทั้งคู่ก็ได้สัมภาษณ์บนเวทีด้วยนะครับซุปเปอร์เล็กก็ได้เผยว่าแฮกเกอร์ตี้เป็นมวยที่เก่งมากผมยอมรับในตัวเขาและเขาพัฒนาฝีมือตัวเองได้เร็วมากแน่นอนว่าแชมป์รุ่นนี้ผมก็อยากได้นะฮะเพราะว่ามันคือความท้าทายใหม่ของผมแน่นอนว่าเขายังเป็นแชมป์อยู่และผมก็อยากได้แชมป์เขาเหมือนกัน ส่วนแชมป์โลกอย่างโจทานแฮกเกอร์ตี้ก็ได้เผยว่าไฟต์ก่อนที่เคยแพ้ซุปเปอร์เล็กมันเป็นไฟต์ที่เกิดขึ้นเร็วมากแต่ไฟต์นี้มีเวลาเตรียมตัวนานและมีประสบการณ์มากขึ้นกว่าเดิมและตอนนี้ก็พร้อมจะเจอซุปเปอร์เล็กเพราะซุปเปอร์เล็กก็คือระดับตำนานมวยไทยอีกคนคนที่เก่งกว่าเท่านั้นคือผู้ชนะ ถ้ามาเทียบรูปร่างส่วนสูงกันชัดๆก็ดูเหมือนว่าซุปเปอร์เล็กจะดูเล็กกว่าโจทานแฮกเกอร์ตี้นะฮะแถมยังปีนเวทไปชกอีกมันคงไม่ใช่งานง่ายของซุปเปอร์เล็กแน่นอนนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าแค่นี้เนี่ยมันไม่คณามือซุปเปอร์เล็กแน่นอนครับเพราะว่าใหญ่กว่านี้เขาเคยเจอมาแล้วนะครับไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากแน่นอนเพราะว่าไอ้เนื้อตัวรูปร่างของซุปเปอร์เล็กเนี่ยไฟต์นี้ดูจะหนาขึ้นกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าปล่อยเวทขึ้นมาชกในรุ่นแบนตัมเวทจากฟลายเวทหกสิบ หกสิบโลเนี่ยเป็นแบนตัมเวทหกสิบห้ากิโลมันไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนนะฮะ ก็เรียกว่าต่างคนต่างมั่นใจต่างคนก็มีทีเด็ดมาเผด็จศึกกันแน่นอนครับโจทานแฮกเกอร์ตี้ก็มีทีเด็ดที่หมัดออกหมัดได้เป็นชุดออกหมัดได้รัวๆส่วนซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็มีทีเด็ดที่แข้งออกแข้งได้รัวๆออกแข้งได้เป็นชุดเหมือนกันนะฮะโอ้โห ผมก็ยังเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยจะสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่ามวยคู่นี้มันอยู่ที่จังหวะใครจะพลาดก่อนนะฮะใครพลาดก่อนก็หล่นแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามาดูเรื่องอาวุธผมมองว่าซุปเปอร์เล็กจะครบเครื่องกว่าแฮกเกอร์ตี้นะครับเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยนอกในชัยยาหมัดเท้าเข่าศอกนี่มีครบเลยส่วนแฮกเกอร์ตี้เนี่ยมีแค่หมัดนะฮะมีแค่ออกหมัดได้เข้าเป้าและแม่นยำกว่าซุปเปอร์เล็กแค่นั้นเองนะครับสิ่งที่ซุปเปอร์เล็กต้องระวังก็คือหมัดของแฮกเกอร์ตี้นะครับอย่าพลาดโดนโดยเด็ดขาดถ้าพลาดโดนหมัดแฮกเกอร์ตี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ไอ้หลับได้เหมือนกันนะฮะโอ้โหแต่แฮกเกอร์ตี้เนี่ยก็อย่าประมาท แข้งของซุปเปอร์เล็กเช่นกันนะฮะว่าถ้าแข้งซุปเปอร์เล็ก ไอ้ออกได้บ่อยๆเตะได้บ่อยๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะยุบ ไอ้มีสิทธิ์ที่จะโดนน็อกได้เหมือนกันนะครับ ซุปเปอร์เล็กก็เคยฝากรอยแผลไว้ที่หน้าของแฮกเกอร์ตี้นะครับเมื่อหกปีที่แล้วนะครับที่ชกกันที่อังกฤษเนี่ยซุปเปอร์เล็กก็เอาชนะ ที เค โอ หรือว่าชนะแตกมานั่นเองนะครับโอ้โห ไฟต์นี้เนี่ยบอกเลยว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยคงแค้นฝังหุ่นแน่นอนกะมาเอาคืนกะมาล้างแค้นซุปเปอร์เล็กให้ได้นะครับโอ้โหแต่เชื่อว่ามันไม่ง่ายแน่นอนครับที่จะเอาชนะซุปเปอร์เล็กเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ครับในรุ่นฟลายเวทหรือว่าจะเป็นรุ่นแบนตัมเวทในอนาคตต่อไปนะฮะโอ้โหก็ต้องรอติดตามคู่นี้นะครับในศึกวันหนึ่งหกแปดที่เดนเวอร์ประเทศสหรัฐอเมริกาในวันที่เจ็ดกันยายนนี้นะครับแฟนมวยคิดว่าคู่นี้จะจบแบบไหนจบอย่างไรใครน็อกใครก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะฮะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะติดตามข่าวสารวงการมวยไทยรวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมไปตามกันได้ที่แอดไลน์ พี เค เอฟ ซี แอท พี เค เอฟ ซี อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม